สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง อัมพรจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเส้นทางครับ สายสีส้มครับเพิ่นขึ้นพื้นการพื้นที่การจราจร ถนนรามคำแหงพี่น้องจากสี่แยกพระรามเก้า จนถึงสุขาภิบาลสามครับไปครับพี่น้องให้ภาพบรรยายเนาะ เบิ่งกาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจกับอัมพรสว่างแดนดิน ถนนรามคำแหงครับ หน้ามหาลัยรามตลาดบางช่วงบางกะปิว่าเป็นยังไงครับพี่น้องไปไปเบิ่งแล้วกันครับ ช่วงบ่ายๆกับสีฮ้อนเด้อพี่น้องฮ้อนน่ะมันฮ้อนน่ะเย้เย้ พื้นการจราจรพระราชยามากอยครับเหลือแต่ตีเซน แยกรามคำแหงซอยยี่สิบสี่ เหลือแต่เพิ่นตีเส้นจราจรพี่น้อง แยกวัดเทพลีลา แยกมหาดไทยรามคำแหงหกสิบห้า แยกโอสถสภา รามคำแหงยี่สิบหก ด้านหน้าจะมุ่งหน้าไปลำสาลีครับพี่น้อง รามคำแหงโล่งแล้ว ขอบคุณครับทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์พี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งนะเด้อติ้งติ้ง